ครับ สวัสดีครับทุกคน เช้าวันพุธที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ตื่นเช้าทำงานเหมือนเดิมครับ นอนเร็ว อาจารย์กุ๊ก เมื่อวานนอนน่าจะประมาณสองทุ่มครับ นั่งทำงานช่วงบ่ายทั้งวัน ตอนนี้ก็เที่ยงคืน สามสิบเจ็ดนาทีครับก็เมื่อวานไม่มีฝนครับ นั่งทำงานอยู่ที่ออฟฟิศ ก็อยู่ที่ตึกทั้งวันครับ ในส่วนนี้ก็หลังจากอัดวิดีโอนะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องของเล่าเรื่องของการเดินทางนะครับ ไปที่ชลบุรี วันนี้ก็คงจะนั่งทำงานต่อนะครับ เขียนเลคเชอร์วันพุธละค่อนข้างเร็วมากครับกลางสัปดาห์ the middle of the week วันที่ สิบสาม สิงหาคม อีก สาม วันครึ่งก็จะเป็นครึ่งเดือนของสิงหาคมเดือนแปด เดือนเก้าจะมาแล้วครับ ตุลาคม October ก็เหมือนเดิมครับ เป็นเขาเรียกอะไรอะ ไซเคิล ใช่ไหมครับ วนไปวนมา แล้วก็ Thanksgiving Christmas ปีใหม่ ปีใหม่จำไม่ได้ละว่าตรงกับวันอะไรนะครับ โอเค น่าจะวันพุธหรือเปล่า ผมจำจำไม่ค่อยได้ละครับ ก็เล่าเรื่องของการเดินทางเนี่ย ที่ไปที่มาก็คือ ตัวอาจารย์กุ๊กเองเนี่ย ก็คือส่วนใหญ่จะติดออฟฟิศครับ แล้วก็อยู่กับหนังสือ ไม่ค่อยอยากไปไหนครับ ไปก็ไประยะใกล้ๆ แต่ว่าก็คือภรรยาเนี่ยทำงานครับ ไม่เหมือนความเป็นอาจารย์ ซึ่งจะเบรกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ จะทำงานก็คือเรา manage ตัวเองเรานะครับ พูดตรงๆก็ไม่ได้อยู่ under ของใครนั่นแหละนะครับ แต่ความเป็นอาจารย์หรือว่า professor เนี่ย ก็คือทำอะไรด้วยตัวเอง ไม่มีใครมาบังคับ คือถ้าจะทุกคนนะครับ มันเป็นเขาเรียกอะไรอะ instinct นะครับ สัญชาตญาณ ความสุขของเขาก็คือการทำงานครับ เชื่อนะครับ แล้วก็หลายคนเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะยึดติดกับหนังสือครับ แล้วก็ create งานว่าจะทำอะไรให้กับสังคม ก็คิดว่าเอ๊ะ เราเองเนี่ยก็ควรจะพาภรรยาไปเที่ยวบ้างนะครับ แล้วก็ดูลักษณะของการเดินทางเนี่ย แน่นอนครับ เราหยุดกันต่อเนื่อง สี่ วันครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร วันจันทร์วันที่ สิบเอ็ด วันแม่เนี่ยก็คือวันที่ สิบสอง แต่วันที่ สิบเอ็ด เนี่ยเป็นวันจันทร์ <coughs> โทษทีครับ บริษัทไม่ได้หยุดหรอกครับ แต่ว่าภรรยาก็ลา แล้วก็ไอ้ตัวเราเนี่ยข้าราชการก็ได้วันหยุดพิเศษขึ้นมาใช่ไหมครับ ต่อเนื่องสี่วัน ก็มานั่งคิดว่า โอเค เด็ดเนี่ย อดีตนักศึกษาที่วิศวะอิเล็กทรอนิกส์ครับ จบไป ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ย ตอนที่อาจารย์กุ๊กกลับมาจากอเมริกาใหม่ๆ สดๆ ซิงๆ เนี่ย อยู่อเมริกาต่อเนื่อง เจ็ด ปีภาษาอังกฤษเนี่ย ใช้แทบทุกวันทุกวันนะครับ อยู่กับหนังสืออีกนะครับ textbook ก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษ ฉะนั้นภาษาไทยเนี่ยแทบไม่ได้ใช้สำเนียงอะไรต่างๆเนี่ย บางทีคิดภาษาไทยเนี่ยคิดไม่ออก ก็ไทยบ้างปนภาษาอังกฤษบ้าง ตอนนี้ reverse นะครับ กลับกันก็คือภาษาไทยเนี่ยมานำภาษาอังกฤษบางทีลืมไปเฉยเลยอ๋อคำนี้แหละนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตนะครับ ก็สอนเด็กเขา แล้วก็ยังเด็กก็แวะมานะครับ หายไปนานนะครับ นักศึกษาหลายรุ่น ก็อาจารย์กุ๊กสอนขึ้นปีที่ ยี่สิบหก แล้ว ตอนนั้นสอนวิชา Fundamental of Electronics นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง สอนที่ Slope Fix ของชั้นครับจำได้เลย เด็กเขาก็เป็นเจ้าของโรงแรมนะครับที่บางแสน ตรงข้ามม.บุรพา ชื่อว่า ซี ทู ครับ อ่า Chic C H I C อ่าเดินออกจากปากซอยเนี่ยจากโรงแรมไปถึงปากซอย ตรงข้ามม.บุรพาถนนใหญ่เนี่ย ที่ลงเดินมาแล้วก็ตกขวาไปเนี่ย ก็จะไปที่วงเวียนชายหาดบางแสนทำเลค่อนข้างดีครับ แล้วก็อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยไป แล้วเด็กเขาก็ให้พักฟรีครับก็ไม่ไม่ให้จ่าย เราก็ต้อง respect เราก็ต้องเคารพนะครับ การเดินทาง ก็อาจารย์กุ๊กชอบใช้ public transportation ครับ เพราะว่าเจอตั้งแต่อยู่กรุงเทพมาเนี่ย อยู่ที่ เจอปัญหาเรื่องของจราจรอาจารย์กุ๊กเริ่มเบื่อโดยเฉพาะอายุเราเริ่มเยอะละนะครับ เมษาที่จะถึงนี้ก็จะหกสิบละ ก็เลยมองดูโอเคไปรถไฟดีกว่าข้อดีของรถไฟก็คือ น่าจะเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับหนึ่งค่ารถไฟเนี่ยถูกมากครับ ยอมรับจริงๆยอมแพ้ ใช่ จำนวนตู้เนี่ยเยอะนะครับเท่าที่อาจารย์กุ๊กไปเนี่ยเป็นรถขบวนยาวคือมีดีเซลรางกับ รถ หัวจักร ซึ่ง น่าจะประมาณสักแปด ตู้ได้มั้งครับอาจารย์กุ๊กก็ไม่ได้นับ สิบเจ็ดบาทครับจากสถานีรถไฟพระจอมเกล้าไปยัง สถานีรถไฟชลบุรี ถูกกว่าค่าสองแถวนะครับจากสถานีรถไฟ ชลบุรีไปที่ชายหาดบางแสนนั่นสี่สิบบาท ระยะทางก็เท่าไหร่อ่ะ หมายถึงรถสองแถวไปที่ชายหาด บางแสนก็น่าจะ เกินเจ็ดกิโลครับอาจารย์กุ๊กว่า แล้วรถไฟล่ะ จากสถานีรถไฟพระจอมเกล้าไปสถานีรถไฟชลบุรี ก็ น่าจะ เกิน ห้าสิบกิโลนะครับ อาจารย์กุ๊กนับสถานีรถไฟเนี่ยจากพระจอมเกล้านะครับไปที่ สถานีรถไฟชลบุรีเนี่ย สิบหก สถานีที่ผ่านครับ จากพระจอมเกล้าแน่นอนครับ ผ่านหัวตะเข้ เอาเท่าที่จำได้แล้วกันนะครับ คลอง คลองหลวงแพ่ง เปรง คลองอุดมศักดิ์แปดริ้ว พานทองแล้วก็ชลบุรีครับ ระยะทางจากสถานีหนึ่งถึงสถานีหนึ่งก็ โดยเฉลี่ยเท่าที่ดูน่าจะสามกิโลครับ ก็สามคูณสิบหกเข้าไปสาม หก สิบแปด สาม หนึ่ง สาม สี่ก็สี่สิบแปดประมาณห้าสิบกว่ากิโลครับทางรถไฟ นั่นคือข้อดีข้อหนึ่ง ก็คือว่าค่าตั๋วเนี่ยแค่สิบเจ็ดบาทโดยปกติเนี่ย มีคนเขาบอกว่าอาจารย์กุ๊ก เขานับสถานีละบาทนะก็ประมาณสิบหกสถานีสิบเจ็ดสถานีก็สิบเจ็ดบาทสิบหกบาทประมาณนั้นครับ จากของเราเนี่ยพระจอมเกล้าลาดกระบังไปแอร์พอร์ตลิงก์ก็สองบาท แล้วก็ ข้อดีอันที่สองเนี่ยก็คือว่าแน่นอนครับ เรา first priority นะครับเรามาก่อนก็คือว่า รถไฟไม่มีการ หยุดไฟแดงหยุดให้รถอื่นไปก่อนครับมีการกั้นรางไม้ อันที่สามเหรอ ก็ ได้เห็นบรรยากาศนะครับ ที่เป็น countryside ครับเป็น ชนบท มองเห็นนาข้าว มองเห็นนก ในสิ่งที่เราไม่เห็น ถ้าเราวิ่งตามมอเตอร์เวย์ เราก็จะเห็นแต่รถนะครับ นั่นก็คือข้อดี และส่วนที่สำหรับอาจารย์กุ๊กก็คือ เติมเข้ามาเนี่ยเราได้เห็นบรรยากาศของผู้คนครับ ตัวเราเองเนี่ยเรามีเงินเดือนกินอยู่แล้ว เราก็ไปเห็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ อุ้มลูกตัวเล็กๆ แล้วก็ เขาต้องเดินทาง มีพ่อค้าแม่ค้านะครับขึ้นมาขาย อาหาร น้ำดื่มนะครับ ซึ่ง หลายคนอาจจะ ไม่เห็นจะแปลกอะไรนี่ แต่สำหรับอาจารย์กุ๊กก็คือวันๆเนี่ยแทบจะล็อกตัวเองอยู่ในออฟฟิศทำงานนะครับตลอดเวลาแทบจะไม่ออกไปไหนเลย หรือจะเป็นง่อยนั่นแหละนะครับ นั่นก็คือข้อดีสำหรับอาจารย์กุ๊ก แล้วก็ใช้เวลา ออกจากนี่นะครับแปดโมงสิบนาทีวันหนึ่งมีเที่ยวเดียวนะครับจริงๆไปถึงจุกเสม็ด จุกเสม็ดเนี่ยก็คือเลยสัตหีบไปนะครับ เท่าที่ดูตารางเนี่ยถ้าใครจะไปเนี่ย ก็คือ วันหนึ่งมีเที่ยวเดียวออกจากรถไฟออกจากสถานีรถไฟพระจอมเกล้าแปดโมงสิบนาทีจะไปถึงจุกเสม็ดน่าจะประมาณสิบเอ็ดโมงเช้าครับ ก็ตีไปซะ สามชั่วโมง ก็ ใคร ไปวันธรรมดาไม่ใช่วันหยุดรถ ก็เป็นรถหัวจักรมีตั้ง <coughs> โทษทีครับแปดเก้าตู้ เอาสัมภาระขึ้นไปข้างบน อาจารย์กุ๊กส่วนใหญ่ถ้ายังไปไม่ถึงจุกเสม็ดครับไปไกลที่สุดก็คือพัทยา ก็เอาบอร์ดแล้วก็มีกระดาษ เอ สี่ นะครับเอาบอร์ดรองกระดาษ เอ สี่ แล้วก็นั่งเขียนบันทึกอะไรไปเรื่อยๆรถไฟก็ไม่ได้โคลงเคลงไม่ได้สะดุดอะไรครับ เขาอยู่บนรางของเขา ไม่มีการ เขาเรียกอะไรอะ กระโดดไปมาทำให้เราเขียนอะไรลำบากก็นั่งคิดเขียนไปแล้วก็มองไปข้างนอกมันเป็นมันเป็นความสุขมันเป็นอะไรที่คลาสสิกครับ แล้วก็ เราก็ใช้ transportation public transportation รถสองแถววินมอเตอร์ไซค์อะไรก็ว่ากัน พูดถึงไอ้รถสองแถวเนี่ยกับวินมอเตอร์ไซค์ผลปรากฏว่า ค่ารถไฟเนี่ยสิบเจ็ดบาทใช่ไหมครับจากสถานีรถไฟพระจอมเกล้าไปที่ สถานีรถไฟชลบุรีเนี่ย ก็ ไปเสีย ค่าวินมอเตอร์ไซค์เสียค่ารถสองแถว เพราะว่าอากาศร้อนครับ ก็เดิน จริงๆจากโรงแรมเนี่ยของเด็ดเขาเนี่ย ไปที่ วงเวียนริมหาดบางแสนเนี่ยก็ระยะทางประมาณสัก เกินครึ่งกิโลครับแต่ไม่ถึงกิโล ก็สองแถวก็สิบบาทบางทีก็สิบห้าบาทก็งงเหมือนกัน แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์จากริมหาดบางแสน วัน เย็นวันอาทิตย์ กับ ที่คอนโดเอาผ้าขาวม้าไปปูริมหาดง่ายๆครับแล้วก็ซื้อปลาหมึกย่างซื้อซาลาเปา รถที่วิ่งไปวิ่งมา ก็ คิด คนละสามสิบบาท ก็ซ้อนสองครับ ซึ่ง อาจจะเป็นกลางคืน กลับมาประมาณสามทุ่มกว่าครับ คนก็ยังอยู่ริมหาดเยอะ มีเก้าอี้เก้าอี้อะไรต่างๆ เอามาตั้งแล้วก็มีโต๊ะ อย่างว่าเขามีรถกัน ก็ดีครับในส่วนด้านนี้ อย่างส่วนใหญ่เราไปริมหาดบางแสนเนี่ย ก็จะมีเฉพาะมีเปลผ้าใบใช่ไหมครับ เต็มไปหมดเลย ไม่มีสเปซ ไม่มีพื้นที่ ให้เรา เอาผ้าเอาเก้าอี้ มานั่ง แต่ก็มีบางส่วนนะครับ นั่นคือข้อดี ก็เป็นส่วนของ private ซึ่งไม่มีเปลอยู่ ก็กว้างพอสมควรครับ ประมาณสัก ห้าสิบ เมตรความกว้างริมหาด แล้วก็เอาผ้าขาวม้าเอาเสื่อมาปู ก้อนหินทับซะ ไม่ให้ลมพัด แล้วก็มอง รอบๆข้างเขาก็ไปซื้อกุ้งเผา ปูนึ่งอะไรต่างๆมานั่งทานกัน ก็เป็นเวลา ของ ความสุขครับ happiness ข้อดีอย่างนึงก็คือเท่าที่สังเกตเนี่ย เขาควบคุมราคาอาหารนะครับที่นั่นน่ะ ซึ่ง จะไม่สามารถโกงราคาของ ลูกค้า ไม่รู้มีการสุ่มหรือว่า แต่รู้สึกว่าเขาค่อนข้างซินเซียครับ ก็คือราคาอาหารเนี่ยถูก กำหนด อาจจะไม่จำเป็นต้องมีเทศกิจมาสุ่มอะไรต่างๆ แล้วก็คนเดินเร่ขายของอะไรต่างๆ ไม่รู้เทศกิจเขาแฝงตัวอะไรหรือเปล่าครับ ก็ ดูราคาส้มตำที่ซื้อมาก็แปดสิบบาท ก็แซ่บดีครับ ซาลาเปาลูกละยี่สิบบาท เนื้อขนมปังนุ่ม แล้วก็หมู ก็อร่อยครับ very tasty ก็คงไม่ได้มีการ เขาคง รักษาลูกค้าไว้ครับ ก็นั่งคุยกับวินมอเตอร์ไซค์บอกว่า โอเค สี่วันเนี้ยพอได้ลูกค้าไหมเขาบอกเยี่ยม อืมอาจารย์กุ๊กเลยบอกว่า หมดวันอังคารก็คือวันแม่ก็คงจะเงียบเหงาเหมือนเดิมนะ แล้วก็เดือนหน้าเดือนกันยายนเนี่ย September ก็ ไม่มีวันหยุดราชการเลยนะครับ เดือนกันยายน ตุลาก็จะมีครับวันปีใหญ่แต่ว่าคิดว่า หลายคนเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าวินมอเตอร์ไซค์รถสองแถวก็คง happy นะครับหยุดยาวติดต่อกันสี่วันนี่คือเป็นสิ่งที่รัฐบาลหยุดเป็นวันพิเศษในวันจันทร์ที่สิบเอ็ด สิงหาคมเป็นวันหยุดพิเศษ ก็ จ่ายค่าวินมอเตอร์ไซค์ไป แล้วก็มีนั่งรถ วินมอเตอร์ไซค์ก็ซ้อนสองตลอดนะครับ จากวงเวียนบางแสนไปแหลมแท่นครับ ก็พลาดไปหลายอย่างครับ <coughs> เพราะว่า เราไม่ได้มาเปิด TikTok Net จริงๆก็คือทำการบ้านไปแล้ว เราไปเจอ อย่างว่า เอ ไอ นะครับ อาจารย์กุ๊ก Search เกี่ยวกับเรื่องของร้านอาหารบางแสนอะไรต่างๆ หลังจากนั้นเนี่ย TikTok เนี่ยก็จะพ่วงนะครับ วิดีโอที่เกี่ยวข้องกับร้านอาหารที่ อยู่แถวบางแสนมาเต็มไปหมดเลย ที่พลาดไปก็คือไม่ได้ไปตลาดปลาครับ เห็นมีโซนใกล้ๆแหลมแท่นหรือว่าใกล้ๆวงเวียนโซนนั้นไม่รู้อยู่ตรงไหน จึงถามวินมอเตอร์ไซค์ง่ายที่สุดครับ ก็คือว่าตลาดปลาที่เป็นอะไรอะเหมือนใน Japanese Town นะครับ เมืองของญี่ปุ่นอะไรต่างๆ เลยไม่ได้พาภรรยาไปถ่ายรูปตรงจุดนั้น ก็ไปที่แค่แหลมแท่น <laughs> พระขมาปู จารย์ผู้เริ่มซื้อไก่ย่างครับมีปีกแล้วก็ติดกันนั่งหกแปดสิบบาทข้าวเหนียวยี่สิบบาทก็ร้อยบาทกินอิ่มท้องดี น้ำเปล่าก็พกไป ก็เลยไม่ได้เข้าไปตรงจุด พวกนั้นนะครับ แต่ร้านอาหารเนี่ยไม่ได้เข้าไปเลย ก็คือ เราผ่านมาเยอะแล้ว เราไปนั่งแบบ เอาผ้าขาวม้าปูแล้วก็ล้อมรอบด้วยชาวบ้านผู้คนอะไรต่างๆดูวิถีชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างก็น่ารักดีครับ บางคนก็ลงไปขุด หาหอย แล้วก็ลงเล่นน้ำก็บานาน่าโบ๊ทก็ยังมีอยู่ แล้วก็สิ่งที่อาจารย์กุ๊กชอบก็คือต้นมะพร้าวเนี่ยเรียงรายสวยเลยครับ ไม่มีใบแห้ง คือเขาทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับหน่วยทางด้านของน่าจะเป็นเทศบาล แล้วก็ลูกมะพร้าวนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ ลูกแก่ๆคือมองดูแล้วเนี่ยก็เป็นมะพร้าวหนุ่มสาวนั่นแหละนะครับ ดูท่าทางไม่ล่นอ่าไม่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 หล่นใส่หัว เยอะมากครับต้นหนึ่งประมาณสิบยี่สิบลูกอะ แต่ก็สูงเคยถามเหมือนกันว่าเอ๊ะ เขาก็บอกว่าเทศบาลเขามาเก็บ ไม่รู้เอาไปประมูลแล้วก็ขาย หรือเปล่าก็เป็นรายได้นะครับเพราะว่า เขาต้องมีค่า <coughs> โทษทีครับ การทำความสะอาดนะครับจ้างคนมาเก็บขยะ เป็นระเบียบครับเป็นแพทเทิร์นที่ เยี่ยม แต่แน่นอนนะครับก็ไม่เคยไม่ค่อยเจอคนต่างชาติหรอกก็คนต่างชาติส่วนใหญ่เขาก็โผล่ไปที่พัทยา อันนี้ก็เป็น เป็น ของคนไทยเรา ก็นึกภาพแล้วกันนะครับวัน Labor Day หรือว่าวันแรงงานเนี่ย คงจะเต็มเอียด ที่หาดที่จอดรถอะไรต่างๆเต็มไปหมด ก็ เราก็ มีอาหารให้เลือกหลากหลาย ครับเต็มไปหมด เซเว่น อีเลฟเว่น ก็มี แล้วก็ ร้านอาหารก็ค่อนข้างเยอะ มีอะไรนะ หาดวอนภาแต่อาจารย์คุกก็เดินไปไม่ถึงครับเพราะว่าอากาศร้อนเป็นห่วงภรรยาอาจารย์คุกก็เดินได้แต่ก่อนก็เดินสุดหาด เหมือน เหมือนถือว่าได้ออกกำลังกายครับ เกี่ยวกับเรื่องของ อาหารรสชาติแน่นอนครับเขาก็ต้องทำเต็มที่เพราะว่าบางคนคนไทยเนี่ยเขาเขามักจะแบบ selective นะครับค่อนข้างที่จะช่างเลือกเขาจะจำว่าร้านอาหารนี้เคยมาอร่อยนะอะไรต่างๆแนวนั้น เพราะฉะนั้นดูไม่ยากหรอกครับก็ดูเพลินก็ใน TikTok ดูคอนเทนต์ รีวิวอะไรต่างๆว่ากันไป ตื่นเช้ามาเหมือนเดิมอาจารย์กุ๊กก็ตีห้าครึ่ง ไหนๆมาแล้วก็ไปตลาดหนองมนสักหน่อยหนึ่งเดินจากหน้าปากซอยโรงแรมก็เจอวินมอเตอร์ไซค์ตอนนั้น น่าจะตีห้าครึ่ง ก็ถามว่าไปตลาดหนองมนเท่าไหร่ระยะทางประมาณสัก เกินครึ่งกิโลเหมือนกันครับ แต่ไม่ถึงกิโล ก็อยากจะไปดูตลาดปลาอาหารทะเลเพราะอาจารย์กุ๊กชอบทำอาหาร ก็เรียกวินมอเตอร์ไซค์ก็ถามราคาก่อนยี่สิบห้าบาท อาจารย์กุ๊กก็ให้ไปสามสิบบาทเขาบอกไม่ครับก็ยี่สิบห้าก็ กำหนดตามนี้น่ารักมากครับ ให้ห้าบาทอาจารย์กุ๊กชอบให้ค่าทิปอะไรต่างๆก็ ไปที่ตลาด ก็อาหารสดๆนะครับเหมือนเดิม ถ่ายวิดีโอมาตามที่โพสต์ใน Facebook แล้วก็ได้ผักกูดได้กะปิตัวเคยเอาไปทำน้ำพริกกะปิ ได้ หอยแมงภู่ ห่อหมกหอยแมงภู่นะครับตัวใหญ่เหมือนกัน ตอนแรกซื้อสองตัว บอกอ่าหกตัวร้อยบาท นี่ตัวยี่สิบบาทป่ะครับ ไอตัวกะทิห่อหมกเต็มไปหมดเลยครับ เต็มฝาใหญ่เหมือนกัน ก็ mussel M U S S E L นะครับ หอยแมงภู่ แล้วก็ได้กุ้งแชบ๊วยมากิโลละสามร้อยแปดสิบบาทซื้อมาครึ่งกิโล ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เมื่อวานก็เลยทำผัดพริก กุ้งผัดพริกไม่มีอะไรเลยผักครับปกติใส่ใบโหระพา ใส่สตอก็ perfect ทำให้ภรรยาแล้วก็ทำอาหารทานกันตอนเช้าก่อนส่งภรรยา ไป วันแม่พาคุณแม่ไปทานข้าวไม่รู้ได้พาไปทานข้าวหรือเปล่า เตรียมส่วนหนึ่ง ให้ไปที่ทำงานวันนี้ครับ แล้วก็ ได้ผักกาดดอง ก็เลยทำต้มผักกาดดองหลังจากกลับมาที่จากชลบุรี ถึงห้าโมง โท <coughs> ษทีครับสิบนาที ก็ทำต้มผักกาดดองใส่หมูสามชั้น ก็ให้ไปที่ทำงานสองถุง แล้วก็ไม่ได้ไปไหนเลย ส่งภรรยาที่สถานีรถไฟพระจอมเกล้านะครับ สิบเอ็ดโมงสิบนาที ตอนเช้า ไปลงที่ ลาดกระบัง แอร์พอร์ตลิงก์ แล้วก็ขึ้นสองแถวยิงยาวไปที่ตลาดมีนบุรี นั่นก็คือ อ่าสิ่งที่ ได้มาจากชลบุรี แล้วก็ได้ลำไย ตอนนี้เป็นหน้าลำไย สามกิโลร้อย แบกกลับมา โชคดีตัดสินใจถูกแล้ว เอากระเป๋าลากไปครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเด็ดเนี่ยที่เป็นเจ้าของโรงแรม เด็ดก็จะต้องดูแลโรงแรมเนี่ยสองแห่งครับ แล้วก็หลายคนคงแปลกใจว่า อุ้ย แล้วอาจารย์ไม่ได้ไปนั่งทานข้าวเย็นอะไรด้วยกันหรอครับ อะไรต่างๆ คือตามที่คนรู้ใจเนี่ย สิ่งที่จะมองออกก็คือหมายถึงว่า เด็ดเองเนี่ยเขาก็ต้องอยู่ที่ reception counter นะครับ มี เขาเรียกอะไรอะ นักท่องเที่ยว มาเช็คอิน เช็คเอาท์ เรารู้ทันที ก็คือหมายถึงว่าไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าเด็กเขาต้องดูแล เพราะว่าลูกจ้างเนี่ยเขาคงจะไม่ บางทีไม่ค่อยคล่อง <coughs> โทษทีครับ เขามาทำงานใหม่ๆ แล้วก็เด็กเองก็คงจะมองดูว่า อืม ให้อาจารย์กุ๊ก ให้พี่กับพี่ปิ๊ก ไปอิสระไปเดินท่องเที่ยว อยากจะไปไหนก็ไป เด็กยังแซวเลยว่า คือเวลาไปไหนเนี่ย ไปถ่ายรูป เด็กเขาบอกว่าพี่เก็บมาหมดเลยนะ เก็บก็คือถ่ายรูปนะครับ คือเราค่อนข้างที่จะ เห็นรายละเอียดอะไรต่างๆ ร้านอาหารไปนั่งกินไข่กระทะตอนเช้า แหลมแท่น พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ตลาดหนองมน ริมหาด นั่ง กินซอฟต์ดริงก์ ตรงบันไดนะครับ ที่ไม่กีดขวางคนที่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่น ซื้อลอตเตอรี่ก็คุยถามข่าวๆ เราแค่นั้นเราก็รู้แล้ว เป็นไง คนเยอะไหม อะไรต่างๆ แค่นั้นเราก็สอบถามอะไรได้เรียบร้อยแล้ว ก็อุดหนุนลอตเตอรี่ไป สองคู่ ก็ถามว่า ตั้งแต่ช่วงเวลา ไปถึงที่ บางแสนเช็คอินอะไรต่างๆเนี่ย ไปถึงที่นู่นก็คือ สิบโมงสี่สิบเก้า ทุกอย่าง settle down ลงตัวนะครับ เอาของออก unload ในโรงแรม แล้วก็สะพาย backpack ไปเนี่ย ก็ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วกันครับ ก็คือห้าโมงเช้า กับอีกครึ่งชั่วโมง แล้วก็นั่งสองแถวไปที่ริมหาด แล้วก็ ขากลับ ก็ขึ้นรถสองแถว ที่วงเวียน ริมหาดบางแสน นั่นก็คือบ่ายสอง รถไฟออก บ่ายสามยี่สิบนาที ก็ ขึ้นรถสองแถวจากริมหาดบางแสนเนี่ย ประมาณบ่ายสองสิบนาที ก็ไปถึงสถานีรถไฟประมาณ บ่ายสาม ห้านาทีครับ ก็ใช้เวลานั่งรอไม่ถึงยี่สิบนาที ก็สิ่งที่ตลก ก็คือ เวลาเราถ่ายรูปเนี่ยนะครับเซลฟี่อะไรก็แล้วแต่ที่สถานีรถไฟ ชลบุรีก็ เราใช้แบบนี้ใช่ไหมครับ หรือว่าตั้ง set up timer นะครับ ตั้งเวลา ผมก็ก็มีเด็กวัยรุ่นวิ่งเข้ามา พูดเป็นภาษาอังกฤษกับอาจารย์กุ๊กถ่ายรูปอะไรต่างๆเดี๋ยวถ่ายให้ เขาก็น่ารักดี แล้วเขาก็บ่นว่าพูดไทยได้ก็ไม่บอกอ้าวผมก็ไม่ได้บอกว่าผมเป็นคนต่างชาติ ผมกดน้องเขาเรียนปวส ที่ ปทุมวันนะครับเขาเรียกอะไร แต่เอาไปมาเอ้าเราบอกไปอยู่ มีนบุรีอีก เรียนเกี่ยวกับโยธาอะไรสักอย่าง ดูเขาแบบ respect เรามาก เราก็เริ่ม <coughs> แสดงตัวบอกว่าเออผมเป็นพี่เป็นอาจารย์นะ วิศวะอิเล็กทรอนิกส์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ไม่รู้เขาจะบ่นอย่างเดียว อาจารย์ผมเป็นคนเกเรมากนะอะไรต่างๆเออไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยว ก็ เรียนเก่งแล้วกัน ตอนนี้เทคโนโลยีลาดกระบังเขาก็รับนะโยธาน่ะ ก็ เขาก็จะพูดอย่างนั้นซ้ำๆอะไรต่างๆก็แลกไลน์กันครับ ก็ เป็นภาพที่น่ารัก เหมือนกับเราไปไหนเนี่ยไม่รู้มีแสงออร่าหรือเปล่าคน คืออาจจะเป็นนิสัยเราด้วยนะครับเขาเห็นความแบบ friendly อะไรต่างๆคือรอยยิ้มเดินไปก่อนแล้วอะไรต่างๆระหว่างรอก็ไปเก็บ ไอ้เจ้าอะไรอะ ยอดกฐินข้างทางเต็มไปหมดนะครับ เพราะว่าซื้อ oyster หอยนางรมมาสองกระปุกตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ริมหาดบางแสน ร้อยบาทมั้ง สรุปไปก็ได้อาหารทะเล ได้ปูนึ่งนะครับริมหาดนั่นแหละครับตามซุ้มน่าจะสองร้อยกว่าบาท แล้วก็มีไข่ปลาหมึกไม้ละยี่สิบบาท อ่าแล้วก็มีหนวดปลาหมึกอันนั้นแพงหน่อย สองอันประมาณสัก ร้อยหกสิบหรือไงไม่เยอะครับแต่ว่าคงจะแพงอะเพราะหนวดใหญ่ <coughs> นั่นก็คือเรื่องราวนะครับ trip from เค เอ็ม ที แอล to บางแสน ชลบุรี ครับ ยี่สิบเจ็ด นาทีละที่อัดเดี๋ยวจะยาวไป ก็กลับเข้าทำงานเหมือนเดิม เขียนเลคเชอร์ แล้วก็ค่อยอัปโหลดวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนก็พูดไปเยอะแล้ว ประสบการณ์การขับรถข้ามประเทศ ก็พูดไปแล้วครับ ต่อไปก็คงจะพูดถึงการดำเนินชีวิตมั้งครับ ซึ่งก็คงไม่เข้าไปในเรื่องของการสอนอะไรมากมายหรอกเล่าเรื่องประสบการณ์ของตัวเองที่จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ ก็เป็นห่วงครับ อาจารย์กุ๊กผ่านเรื่องการศึกษามาเยอะ <coughs> ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะ จนกระทั่งถึงทุกวันนี้เนี่ยก็สุขภาพยังแข็งแรง เรา alert เราระวังตัวเอง แต่บางทีก็พลาดนะครับ ก็มีเหมือนกัน การทำงานเนี่ย คือเรา plan ล่วงหน้านะครับ plan ahead A H E A D ก็คือวางแผนล่วงหน้าทำการบ้านนั่นแหละ บางทีเราใช้คำพูดนี้ แล้วเราก็จะเดินได้ค่อนข้างที่อย่างมั่นคงอะไรหลาย ๆ อย่างครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรา look forward ไปก่อนว่าเราจะทำอะไรต่างๆ ซึ่งก็ฝึกนิสัยมีกระดาษ แต่ก็ไม่จดครับว่าเราวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง มันก็มีลืม แต่ว่าเราต้องฝึกตัวเอง นั่นคือสิ่งที่อาจารย์กุ๊กใช้ในเรื่องของการดำเนินชีวิตมาตลอด ครับ ก็คงไอเดียคง pop up เข้ามาว่าเราจะต้องควรจะต้องทำอะไรบ้าง สิ่งที่เป็นวิดีโอก็ดีครับ เพราะเก็บไว้ได้ตลอดชีวิต แล้วก็เปิดดูซ้ำได้ แล้วก็เหมือนกับเราสอนเลคเชอร์ทาง YouTube อะไรต่างๆครับก็เป็นสิ่งที่ดี Okay, everybody, um, have a good Wednesday. The thirteenth of August two thousand twenty-five. Okay, bye, everybody. Take care.